บ้านเกิดน้ำตาล ทิพนารี ตอบสัมพันธ์ชายในเครื่องแบบ เป็นนางเอกคลื่นลูกใหม่ที่หลายคนให้ความสนใจและจับตามองเป็นอย่างมาก สำหรับนางเอกน้ำตาล ทิพนารี นางเอกช่องวันและ จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ที่ได้มีผลงานละครให้แฟนๆได้ติดตามกันอยู่แทบไม่ห่างหายไปจากจอทีวีเลย และหลายคนยังไม่รู้ประวัติของเธอ ว่าความจริงแล้วเธอไม่ใช่เพียงแต่เป็นดารารุ่นใหม่ที่ทุกคนรู้จักเท่านั้น แต่ประวัติชีวิตและนามสกุลของเธอต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดา น้ำตาล ทิพนารี วีรวัฒน์โนโดม น้องสาวสุดสวยของต้น รตอ.นฤบดินทร์ วีรวัฒน์โนโดม แบ็คขวาทีมชาติของไทย ปราสาทสายฟ้า บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ต้องบอกเลยว่ากำลังรุ่งก็โดนกระแสดราม่าตามมาแบบติดๆ ซึ่งต้นตอของเรื่องมาจากมีผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งได้เผยแชทสนทนาระหว่างเจ้าตัวกับสาวน้ำตาล ที่ได้คุยกันเรื่องความคิดเกี่ยวกับทวิตเก่าๆ ที่เคยโพสต์ไว้เมื่อปี สองพันสิบสาม ที่สาวน้ำตาลได้เคยต่อว่าและแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างกับประชาชนในเรื่องประชาธิปไตยปัจจุบันก็ไม่ได้ฝักใฝ่ในทางใด ทางนี้สาวน้ำตาลก็ยังได้ขอโทษหากการกระทำในอดีตของเธอสร้างความไม่พอใจและได้ยืนยันว่าตอนนี้ไม่ได้อยู่ฝ่ายใด ขอแค่ช่วยพัฒนาประเทศให้ดีขึ้นก็พอแล้ว หลังจากน้ำตาล ทิพนารีได้อธิบายและถูกขุดคุยการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองเมื่อครั้งนั้นในอดีตไปแล้ว ก็มีชาวโซเชียลจำนวนมากเข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์และถกสนั่นความคิดนั้นสามารถเปลี่ยนแปลงกันได้ และการที่ไม่ได้แสดงจุดยืนก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิด เมื่อกระแสดราม่าจบลง เธอก็ได้ทะยานสู่ความดังแบบไม่มีขีดจำกัด แถมได้เปิดตัวพี่ชายสุดหล่อ ที่สาวๆต่างหมายปองก็ต้องบอกเลยว่าพี่น้องบ้านนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ